นักผจญภัยครับ เขาคือนักผจญภัย ออกมาเลยลูก ไป เดี๋ยว เขาคือนักผจญภัย ชอบมาก สองหนุ่มผู้ผจญภัย ซูโม่ครับ ซูโม่ มวยปล้ำ ศึกมวยปล้ำครับผม ระหว่าง ฝ่ายน้ำเงิน เฮียตุง กับฝ่ายแดง เฮียตัง นอนไปละ นอนไปละ ทำอะไรกันครับผม พี่ตุง ตุงตุงตังตัง ตะเอ๋ คุณมาทำอะไรตรงนี้ครับ คุณจะกลับบ้านกันไหมครับ ไป ขึ้นรถ อะไรติดคอ ฮะเฮีย ไปลุกดิ ไป ขึ้นรถแล้ว กลับบ้านแล้ว ไป ไปพี่ตังไป พี่ตุงมา ไปแล้วนะ กลับบ้านแล้วนะ พี่ตุงมาเร็ว พี่ตุงไม่กลับครับ กลับแต่พี่ตัง พี่ตุงมาเร็ว ไป ขึ้นรถ เร็วลูกเร็ว ไป เร็ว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  นั่งสบาย มาเร็ว ไป ตังไปดูดิ พี่ตุงไม่กลับเหรอ ตุง ไปลูกไปลูกเร็ว ไป เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ไปลูกไป มาเร็ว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  ไปแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ใครไม่ไปบ้างนะ พี่ตุงมันนั่งสบายเลยมันไม่อยากกลับบ้านครับผม ตุงมาลุกเร็วไป ไปไปกินนมกัน ไปเร็ว ลุกไปมัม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 ไปเร็ว ก็มีผีเสื้อบินด้วย ผีเสื้อบินด้วยมีผีเสื้อบินด้วย เออผีเสื้อมีนกอีกต่างหาก ไปเร็วๆ ตังไปตามพี่มา บอกพี่ตุงจะกลับไหม ไปเร็ว มา เอานอนซะ นอนกินหญ้าซะ เอากินหญ้าซะเลย พี่ตังปะ พี่ตุงมันไม่กลับอ่ะพี่ตุงมันจะนอนอยู่นี่ปล่อยมันไป เนาะ ตังตัง เออเออดมดม เออเออเออดมดม กินเลยกินเลย หม่ำหม่ำเลย หม่ำหม่ำเลยตัง <laughs> ไปพี่ตุงปะ แม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย